สุดยอดผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote 2015
สวัสดีครับ ผมณรงค์ยุทธ วานิชนันกุล เจ้าของธุรกิจเจอคัด ผู้ให้บริการด้านสื่อสิ่งพิมพ์และป้ายโฆษณาที่ครบครันที่สุด จุดเด่นของธุรกิจเจอคัดคือการทำป้ายโฆษณาครบวงจร เรามีเครื่องพิมพ์ที่หลากหลาย ไม่มียอดการผลิตขั้นต่ำ พร้อมให้บริการจัดส่งติดตั้งทั่วไทย แนวคิดในการทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จคือ เน้นการสร้างงานสร้างอาชีพ และพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ผลงานให้มีความแตกต่าง มีจุดขายที่ชัดเจน มีคุณภาพควบคู่ไปกับการบริการที่เป็นมิตร ธุรกิจเจอคัดเราเป็นผู้ให้บริการออกแบบผลิตสื่อโฆษณาออฟไลน์ครบวงจร เจอคัดคือสุดยอดธุรกิจ ผู้ให้บริการด้านสื่อสิ่งพิมพ์ ป้ายโฆษณาที่ครบครันที่สุด